สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะเป็น ค่าส่งเหมา 50 บาทนะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทางเลย แต่ว่าท่านใดที่ CF ครบ 5 ต้นนะคะ 5 ต้นขึ้นไป แม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทางเช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ถ่ายลงวันพุธนะคะ พุธที่ 29 มีนาคม จัดส่งให้วันพฤหัสนะคะ วันพรุ่งนี้นะส่งวันพฤหัสที่ 30 มีนาคมนะคะ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้อย่างดีเลยจ้ะ แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นจ้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเนาะว่าจะมีต้นอะไรบ้างนะคะ หน้าตาเป็นยังไงราคาประมาณไหน ตามไปดูกันเลยจ้า เริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นนายทองเหม็นนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะ นายทองเหม็นตับวีรชนกัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะ สามารถไปอัพกระถางขึ้นไซส์ 6 นิ้วได้นะคะ แม่ค้ายังไม่ได้เปลี่ยนให้นะ นายทองเหม็นนะคะ ตับวีรชนต้นนี้ให้ไปที่ 150 บาทนะคะ มี 2 ต้นนะ ต้นที่ 1 ค่ะ อันนี้ต้นที่ 2 นะคะ 150 บาท มี 2 ต้นจ้า ต่อมาทางด้านนี้ เป็นกระถาง 6 นิ้วนะคะ ชื่อว่าพญานาคราชนะคะพญานาคราชนะแม่ค้าให้ไปที่ 220 บาทนะคะ 220 บาทพญานาคราช หน้าแดงนะคะ นี่เป็นหน้าแดง เดี๋ยวเขาจะกัดลายโตขึ้น แล้วก็จะมีหงอนแทงขึ้นมาตรงกลางใบตรงนี้ด้วยนะคะ พญานาคราช 220 บาท ต่อมาทางด้านนี้นะคะ รัศมีเงินเป็นไม้ป้ายนะคะ พื้นขาวป้ายเขียวนะ รัศมีเงิน กระถาง 6 นิ้วนะคะ ต้นนี้ให้ไปที่ 250 บาทนะคะ250 บาทรัศมีเงิน ต่อมา ทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณ กระถาง 6 นิ้วนะ ไซส์แม่พันธุ์เลย ต้นใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ หน้าหวานๆแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปที่ 220 บาทนะคะ เศรษฐีสุพรรณจ้า แล้วก็ต้นนี้มีชื่อว่ารวยล้นฟ้าไทยนะคะ รวยล้นฟ้าไทยอันนี้อยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะเป็นไซส์ใหญ่อยู่นะคะ ลายกระดูกขาวพื้นใบสีแดงแบบนี้เลย ให้ไปที่ 200 บาทนะคะ มีกระถางเดียวนะ รวยล้นฟ้าไทย ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่าพระยามนนะคะ พื้นใบจะออกอมแดงอมม่วงแบบนี้นะคะ พระยามน original นะ หน้าแท้ดั้งเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเม็ดเขาจะออกสีอมชมพูแบบนี้นะคะ ให้ไปที่ 180 บาทนะคะ พระยามนจ้ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าไก่เศรษฐี ไก่เศรษฐีให้ไปที่ 220 บาทนะคะ มีกระถางเดียว ไซส์ใหญ่ๆ กระถาง 6 นิ้วค่ะ เดี๋ยวถัดมาอีกกระบะหนึ่งบ้างนะคะ มาดูทางนี้ ทางนี้นะคะก็จะเป็นพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานกับอัปสรนะคะ พรหมพิมานรู้สึกจะมีอยู่6ต้นนะคะ อันนี้แนะนำให้เลี้ยงในตู้หรือใส่กระโจมอบเขาก่อนนะคะ พรหมพิมานเขาเป็นไม้ เป็นฟอร์มที่ไม่ใหญ่เป็นฟอร์มเตี้ยนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้ว พรหมพิมานให้ไปต้นละ100บาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่1นะคะ กระถางที่2ค่ะ ป้ายทุกต้นนะคะ ป้ายมาแล้วทุกต้น กระถางที่3กระถางที่4จ้า กระถางที่5กระถางที่6นะคะ100บาทเท่านั้นนะคะ พรหมพิมานจ้า ต่อมานะคะ ตัวนี้อัปสรสวรรค์นะคะ ไซส์เดียวกันกับพรหมพิมานเลย อัปสรเขาจะป้ายแดงนะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วนะ ให้ไป100บาทเช่นเดียวกันนะคะ ต้นที่1อันนี้ต้นที่2นะคะ100บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้าน up size กระถาง6ได้นะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถาง4นิ้ว เศรษฐีพันล้านต้นนี้ขออยู่ที่150บาทนะคะ มี1ต้นจ้า ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่าบุรุษสวรรค์ นะคะ เป็นไม้ด่างแบบนี้เลยบุรุษสวรรค์นะ ให้ที่150บาทค่ะ ต้นที่1ต้นที่2นะคะ150บาท และต้นที่3ค่ะ บุรุษสวรรค์นะคะ เหลือ3กระถางสุดท้าย150บาทเท่านั้นจ้ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้มีชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะคะ เทเวศนฤมิตตัวนี้ก็หายากอยู่นะ โตขึ้นสวยพื้นใบก็จะออกสีด้านๆ จะไม่เงาเท่าเทพเทวฤทธิ์นะคะ ก้านเขาจะเป็นสีดำ ถ้าเทพเทวฤทธิ์ก้านจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วเดี๋ยวลายกระดูกโตขึ้นเขาลายกระดูกก็จะออกเข้มๆ ดำๆแดงๆนะคะ แบบเข้มๆเลยนะคะ เทเวศนฤมิตนะคะ ให้ไปที่ต้นละ200บาทนะคะ ต้นที่1 200บาทต้นที่2 200บาทต้นที่3นะคะ เทเวศนฤมิตค่ะ เก็บได้เก็บนะ เขาเป็นตัวแผลงมาจากเทพเทวฤทธิ์จำนวนน้อยนะคะ ไม่ค่อยมีจำนวน ต่อมาค่ะ ทางด้านนี้เป็นนางรากสดเทวีนะคะ นางรากสดเทวีวันนี้มีมาแบ่งให้4กระถาง กระถางที่1กับ2นะคะ ให้ไปที่100บาท นางรากสดเทวีนะ1กับ2นะคะ เนี่ย2ต้นนี้ให้ไปที่100บาทนะ เพราะน้องเล็กกว่าเพื่อนหน่อย ส่วนกระถางที่3กับ4ขอที่150นะคะ อันนี้กระถางที่3และกระถางที่4นะคะ อันนี้ขอ150บาท 2ราคานั้น100กับ150บาทจ้ะ ถัดมาค่ะทางด้านนี้เป็นเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ เจ้าพระยานาหมื่นนะคะต้นนี้ขออยู่ที่100บาทนะคะ กระถางที่1ค่ะ ต้นกำเนิดของอสงไขยเลยนะ เจ้าพระยานาหมื่นนะคะอันนี้กระถางที่2จ้า และกระถางที่3นะคะ เจ้าพระยานาหมื่นอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ กระถาง4นิ้ว100บาทเท่านั้นจ้ะอย่าลืมนะดูแล้วจดชื่อตามนะคะ CF ครบ5กระถางขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีได้ทั้งโอนและปลายทาง แต่ท่านใดถ้าไม่สะดวกถึง5ก็มีค่าส่งเหมา50บาทนะคะ ขั้นต่ำขอ2ต้นขึ้นไปนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าปราสาททองนะคะ ปราสาททองให้อยู่ที่100บาทค่ะ ต้นที่1ค่ะ ต้นที่2นะคะ และต้นที่3จ้า ปราสาททองนะ100บาทค่ะ ส่วนต้นนี้มีชื่อว่า มงคลปฐมนะคะ มงคลปฐมต้นนี้ให้ไปที่150บาทนะคะ มงคลปฐมจ้า ถัดมาทางด้านหลัง มีชื่อว่าดาริกานะคะ ดาริกา หน้าแบบนี้เลยผ่ามาจาก แม่ด่างนะคะ ก็มีสะกิดติดด่างอยู่รอเขาเฉิดฉาย ไม้พวกนี้จะชอบเปิดด่างตอนใบแก่นะคะ เอาไปเลี้ยงดูเอาไปลุ้นดูนะ ดาริกานะคะ แม่ค้าให้ไปที่100บาทนะคะ ต้นที่1 100บาทต้นที่2 100บาทต้นที่3นี่นะคะ เอาไปลุ้นดูนะ นี่อันนี้ยังมีความมีเชื้อเลยเห็นไหม ไม้พวกนี้เขาจะชอบแบบไปเปิดใบจัดๆตอนใบแก่นะคะ เอาไปลุ้นดูจ้ะ ต่อมาค่ะ ทางด้านนี้มีชื่อว่า ชื่ออะไรนะเดี๋ยวไหมคะ นึกแป๊บหนึ่ง วิมานดิน ค่ะ วิมานดินนะคะ ต้นนี้กระถางที่1อยู่ใส่ วิมานดินนะคะ ให้ไปที่100บาท เป็นไม้ด่างเหมือนกัน เปิดด่างๆ วิมานดินนะคะ ให้ไปที่100บาท ต้นที่1ค่ะ อันนี้ต้นที่2และต้นที่3นะคะ วิมานดินนะ นางจะแบบด่างชมพูด่างขาวนะคะ จะเปิดมาเรื่อยๆแบบนี้เลย เอาไป100บาทเท่านั้น มีแค่3ต้นจ้า ไม้จะมีจำกัดแค่ในคลิปเลยนะคะ คลิปนี้นะ ไม้จำกัดเท่านี้เลย บางอย่างก็มี2ต้น3ต้นแค่นี้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้นะ หน้าออกไปป้ายแบบนี้ บางใบก็จะป้ายชมพูมาแบบนี้นะคะ เป็นลูกไม้มาจากชิ้นผ่านะคะ ลูกไม้มาจากชิ้นผ่า วันนี้มีมาให้3กระถางนะ ให้ไปที่กระถางละ170บาทนะคะ170บาท สวยมากนะ แข็งแรง แล้วก็คือมีเอกลักษณ์ เขาจะป้ายแทบทุกใบเลยนะ เดี๋ยวเอาให้ดูต้นอื่นด้วย กระถางที่1ค่ะ170บาท อันนี้กระถางที่2เห็นไหมคะ นางจะมีความป้ายแดงแบบเนี้ยด่างแดงป้ายแดง เปอะๆอย่างนี้นะคะกระถางที่2 170 บาท กระถางที่3ค่ะ เห็นไหม ป้ายแดงๆแบบนี้นะคะ กระดูกดำสวยมากนะคะ170 บาทเท่านั้นมี3กระถางนะคะ สามารถไป up size ได้เลยนะ รากเดินดีทะลุกระถางไปแล้วนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าโชคล่ำซำนะคะ หน้าแดงแบบนี้เลย ด่างแดงแบบนี้เลยนะคะ โชคล่ำซำต้นนี้ขออยู่ที่500 บาทนะคะ มีต้นเดียวนะ กระถาง6นิ้วนะคะ กระถาง6นิ้ว ถัดมาทางด้านนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองให้ไปที่100 บาท เป็นตัวหน้าเทพนะจ๊ะ หน้าทอง หน้าด่างแบบนี้เลยนะคะ หน้าจดทะเบียนเลยนะ ศิลาหุ้มทองนะคะ กระถางที่1อันนี้กระถางที่2หน้าด่างทั้ง2กระถางนะคะ100 บาทเท่านั้นนะ มีแค่2กระถางสุดท้ายจ้ะ ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่าเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีโตขึ้นสวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้อยากให้เก็บไว้นะ ไม่อยากให้เขาสูญหายไปไหนนะ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครทำจำนวนเพิ่ม แต่โตขึ้นเขาสวยมาก พื้นใบเขาจะกัดเป็นริ้วสีแดงเต็มเลย ตรงไหนด่างก็คือจะเป็นความด่างขาวไปนะคะ ตรงไหนไม่ด่างนางก็จะกัดสีแดงๆเป็นริ้วๆขึ้นมาเต็มใบนะคะ เพชรเจ็ดสีต้นนี้เขาเรียกว่ากระถางนี้นะคะ กระถางที่1เขามี2ต้นในกระถางนะแม่ค้าขออยู่ที่300 บาท แม่ค้าขออยู่ที่300 บาทนะ มีทั้ง2ต้นและคือด่างทั้ง2ต้นนะคะ ลูกค้าไปแยกเอาได้หรือจะไปขยายกระถางเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเอาไว้เลยก็ได้นะคะ กระถางที่1ขออยู่ที่300 บาทนะคะ ส่วนกระถางที่2นะคะเขามีต้นเดียวแบบนี้นะ ขออยู่ที่150 บาท และกระถางที่3นะคะ ก็ขออยู่ที่150 บาทนะคะ เพชรเจ็ดสีด่างสวยๆมาแล้วนะคะ ต่อมาต้นนี้มีชื่อว่ารักเอ้ยนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วค่ะ หลอดใหม่ด่างเหลืองนะแม่ค้าเล็งให้เลยเห็นปะ หลอดใหม่ด่างเหลืองมานะ อันนี้เขาเพิ่งด่างประมาณนี้แม่ค้าให้ไปที่250 บาทนะคะ250 บาทมีกระถางเดียวนะจ๊ะ รักเอยค่ะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ เป็นชายชล นะ ชายชลป้ายแดงมาแล้วแบบนี้ อันนี้ไซส์ใหญ่ ไซส์แม่พันธุ์เลยนะ ไป up ขึ้นกระถาง8ได้อีกนะคะ หลอดใหม่มาแล้ว อันนี้ต้นที่1นะคะ ชายชล ด่างประมาณนี้ ป้ายประมาณนี้ให้ไปที่ ขออยู่ที่220 บาทนะคะต้นที่1อันนี้ต้นที่2ตั้งแม่สวยนะคะ จ่ายลูกสวยมากนะ ด่างประมาณนี้ด่างเขาเรียกป้ายเนาะ ป้ายทุกใบนะคะ สวยๆเลย กระถางที่2นะคะ220 บาทจ้ะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะมี1กระถางนะ ชื่อว่านกน้อยนำโชคนะคะ เป็นไม้ที่แตกพุ่มแตกกอเก่งมาก เดี๋ยวเลี้ยงไปสักพักเอาไปขยายกระถางหน่อยก็ได้ เอาไปขึ้นสักกระถาง8นิ้วเนาะ มีพื้นที่ให้เขาเดี๋ยวเขาจะแทงต้นลูกออกมาอีกเยอะเลยนะคะ นกน้อยนำโชคนะ ต้นนี้ให้ไปที่200 บาทนะคะ200 บาทมีกระถางเดียวจ้ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าณเมืองนนท์ณเมืองนนท์อันนี้เป็นตัวแผลงนะคะ พื้นใบเขียวแต่นางด่างชมพูเด้อ นะคะ ไม่ใช่ด่างขาวนะ ด่างชมพูจะหายากหน่อย นะคะ ณเมืองนนท์แผลงด่างชมพูนะคะ ต้นนี้แม่ค้าให้ไปที่ ขออยู่ที่250 บาทนะคะ250 บาทต้นที่1ค่ะ250 บาทต้นที่2นะคะ ด่างชมพูนะคะ ด่างชมพู250 บาทต้นที่3นะคะ ด่างชมพูมาแล้วแบบนี้ใบใหม่มีความด่างเหลืองด้วยนะคะณเมืองนนท์มี3ต้นนะคะ ให้ไปที่250 บาท นะ เลี้ยงเก็บไว้เอาเกสรนะคะ จะได้ความด่างชมพูกับลูกไม้หน้าใหม่ๆของเรานะคะ ต้นนี้ต่อไปมีชื่อว่านพเก้านะคะนพเก้า นพเก้านะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วเป็นหน้าด่างแดงแบบนี้เลย ด่างแดงด่างขาวแบบนี้เลยนะคะนพเก้าขออยู่ที่120 บาท นะคะ120 บาทต้นที่1 120 บาทต้นที่2ค่ะ120 บาทต้นที่3อยู่ในกระถาง4นิ้วนะจ๊ะ120 บาทต้นที่4ค่ะ120 บาทต้นที่5นะคะ ต้นที่5มีตำหนิที่ใบนิดนึงนะคะ ใครรับต้นที่5ไปเดี๋ยวแม่ค้ามีไม้แถมให้ นะคะ ชดเชย น้องหนอนกัดหรืออะไรกัดไม่รู้มีตำหนินิดนึงนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมา เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ด หาต้นที่1ก่อนนะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ด่างแล้วแบบนี้ทุกใบเลย อันนี้กระถางที่1กระถางที่1นะคะ เมืองเกาะเกร็ดไหมคะ ให้ไปที่150 บาทนะ หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ด่างมาแล้ว150 บาทนะ ต้นที่1อันนี้ต้นที่2นะคะ ต้นที่2ดูหน้าไม้ไปทีละต้นนะ แล้วจดตามนะคะ อยากได้ต้นไหนระบุมาให้แม่ค้าด้วยนะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะคะ คือมันด่างทุกต้นอยู่แล้ว เอาต้นไหนก็ได้ก็แจ้งแม่ค้าเนาะอันนี้ต้นที่3ค่ะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ150 บาท ทางด้านนี้เป็นต้นที่4ค่ะ ต้นที่4หลอดใหม่มาแล้วค่ะ มีแค่6ต้นนี้นะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ อันนี้ต้นที่5ค่ะ และต้นที่ 6 ค่ะ 150 บาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ดค่ะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าเจ้าสาว เจ้าสาวมี2ไซส์นะคะ เจ้าสาวมี2ไซส์ นะ เจ้าสาวอันนี้เป็นกระถาง4นิ้วนะคะ แต่ไป up ขึ้นได้นะ ไป up ขึ้นกระถาง6นิ้วได้เลย นางป้ายมาแล้วทุกใบนะคะ หลอดใหม่ก็มานะ เจ้าสาวนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่150 บาท 150 บาทกระถาง4นิ้ว ส่วนอันนี้เป็นกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ เจ้าสาว 5.5 นิ้วป้ายมาแล้วทุกใบแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ไซส์นี้ขออยู่ที่300 บาทนะคะ 300 บาท มี2กระถางนะคะ 150 กับ 300 นะคะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นอสงไขย อสงไขยนะคะ อยู่ในกระถาง4ไปอัพขึ้นกระถาง6ได้ ป้ายเขียวมาแล้วทุกใบนะคะกำลังจะเริ่มกัดสีที่พื้นใบนะ อสงไขยนะคะ ไซส์นี้ให้ไปที่ ขออยู่ที่180 บาทนะคะ 180 บาทต้นที่1ค่ะ 180 บาทต้นที่2นะคะ ป้ายมาแล้วกัดสีที่พื้นใบ นะคะ กัดสีเป็นสีชมพูแบบนี้เลย มีอยู่2กระถางนะคะ180 บาทเท่านั้นจ้า ต้นนี้ มีชื่อนะคะ แต่ตอนถ่ายทำคลิปนี้แม่ค้าลืม เดี๋ยวเอาชื่อขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ ชื่อขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอให้อยู่ที่150 บาทนะคะอันนี้ต้นที่1อันนี้ต้นที่2นะคะ ต้นที่2ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วนะ เศรษฐีเงินล้านไซส์นี้ให้ไปที่300 บาทนะคะ เศรษฐีเงินล้านด่างมาแล้วแบบนี้นะคะ มีกระถางเดียวค่ะ300 บาท ต้นนี้มีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ ด่างฮาร์ปสวยๆมาแล้วแบบนี้เลย ยอดมงกุฎให้ไปที่150 บาทนะคะ มีกระถางเดียวจ้า ถัดมาทางด้านนี้มีชื่อว่าวังสำราญนะคะ วังสำราญด่างมาแล้วแบบนี้นะคะ เป็นไม้ด่าง วังสำราญมีอยู่2ต้นนะคะ ให้ไป150 บาท อันนี้ต้นที่1อันนี้ต้นที่2นะคะ150 บาทจ้า ถัดมาทางด้านนี้มีชื่อว่าคุ้มทรัพย์ คุ้มทรัพย์ด่าง คุ้มทรัพย์ด่างนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นที่1ให้ไปที่150 บาทนะคะ อันนี้ต้นที่2ค่ะ ต้นที่2ต้นที่2หนูให้100เดียว นะ แล้วก็ต้นที่3 150 บาท สับสนไหมลูกค้า ไม่งงเนาะ <laughs> ไปตามหน้าไม้เลยนะคะ ต้นนี้กับต้นนี้150แต่ต้นนี้ต้นที่2นะคะ ให้100เดียว แล้วก็ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่า อันนี้จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ หน้าด่างมาแล้วแบบนี้เลย ด่างชมพูมาแล้วแบบนี้นะคะ สาวนครชัยศรีนะแม่ค้าให้ไปที่ ขออยู่ที่350บาทนะคะ350บาทมีต้นเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีต้นเดียว ชื่อว่าหนุมานประสานกายนะคะหนุมานประสานกายกระถาง4นิ้วนะคะป้ายมาแล้วแบบนี้เลย นะให้ไปที่350นะคะ350 300ไปลูกค้ามีกระถางเดียวนะคะน้องป้ายมาแล้วแบบนี้เอาไป300บาทหนุมานประสานกายนะคะส่วนทางด้านนี้เป็นสีกาญจนา สีกาญจนาเจน2นะคะด่างแดงด่างเหลืองมาแบบนี้นะคะสีกาญจนาเจน2อยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะเอาไปที่400บาทนะคะ400บาทต้นที่1หายากนะจ๊ะ400บาทต้นที่2นะคะสีกาญจนาค่ะเจน2ค่ะ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นมณีล้อมเพชร นี่มณีล้อมเพชรนะคะเขามีความสะกิดด่างมาแล้วแบบนี้เห็นไหมเอ่ย นะคะติดด่างทุกใบนะคะ สะกิดด่างมาแล้วแบบนี้ไซส์นี้นะคะด่างประมาณนี้ไหมคะให้ไปที่200บาทเนาะต้นที่1ค่ะ และก็อันนี้ต้นที่2อันนี้ต้นที่2เห็นไหมน้องติดด่างมาทุกใบนะคะ น้องติดด่างมาทุกใบอันนี้ต้นที่2นะคะมีอยู่2ต้นนะ แบ่งให้นะคะแบ่งไปที่ต้นละ200บาทเอาไป up size กระถางเอาได้เลยพวกมณีเนี่ยเขาจะเปิดด่างตอนใบแก่ๆเหมือนกันตอนใบหลังๆพวกมณีพวกเก้าทับอะไรพวกเนี้ยเขาจะชอบเปิดใบตอนท้ายนะคะเอาไปเลี้ยงเอาไปลุ้นดูได้เลย นะคะรับประกันให้เลยนะจ๊ะ ต่อมาต้นนี้ณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ด่างชมพูแบบนี้เลยนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วสวยๆแบบนี้เลยให้อยู่ที่ต้นละ500บาทนะคะณเมืองนนท์ด่างชมพูนะคะใบใหม่ก็ด่างแล้วนะชมพูมาเลยนะคะ500บาทจะกระถาง6นิ้วนะคะณเมืองนนท์จ้า ต่อมากระบะสุดท้ายของเรา จะมีองค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันนะคะเปิดด่างแบบนี้เลย ใบใหม่มาด่างสวยมากนะคะองค์หญิงทอฝันนะกระถาง6นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วองค์หญิงทอฝันให้ไปที่ด่างประมาณนี้ให้ไปเลย300บาท มีอยู่2กระถางนะคะอันนี้กระถางที่1อันนี้กระถางที่2นะคะ300บาทเท่านั้นองค์หญิงทอฝันจ้า ต่อไปเป็นดารานพรัตน์นะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วเช่นเดียวกัน นะคะใบใหญ่ๆใบหนาๆแข็งแรงเป็นไม้พุ่มเตี้ยที่สวยมากนะคะชอบมากนะดารานพรัตน์นะคะ ให้ไปกระถางละ650บาทนะคะรุ่นนี้ให้650บาทนะ กระถาง6นิ้วนะคะด่างแล้วทุกใบอันนี้ต้นที่1จ้ะ อันนี้ต้นที่2นะคะ ต้นที่2 650 บาท และต้นที่3นะคะนี่นะ650 บาทค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ ต้นใหญ่อยู่นะ ขึ้นกระถาง6นิ้วแล้วนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยที่สวยมาก นะ ใบแข็งแรง ไม้ด่างด้วยนะคะ ไม้อมตะอีกตัวหนึ่งอ่ะบอกเลยว่าดาราเป็นไม้ที่ยังมีความนิยมอยู่เสมอ นะคะ ต่อมาต้นนี้มีชื่อว่ามหาชัยนะคะ มหาชัยให้ไปที่ต้นละ450 บาทนะคะ กระถาง6นิ้วนะ ป้ายแล้วแบบนี้มหาชัยฟอร์มนี้หายาก ที่จะป้ายสวยครบแบบนี้นะคะ ส่วนมากมันจะแผลงแดงออกไปหมด นะคะ ใครยังไม่มีเก็บสะสมเอาไว้ได้เลย หมดรุ่นนี้แม่ค้าก็ไม่มีให้แล้วนะคะ เอามาแบ่งปันให้นะ มันจะมีรุ่นนี้อยู่สักประมาณ น่าจะเหลือว่างอีกแค่5ต้นนะคะ เหลือว่างอีกแค่5ต้นนะ มหาชัย ใครถามหา ใครตามหาอยู่ F ได้รีบ F นะคะ หมดแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีนะ อันนี้ต้นที่1อันนี้ต้นที่2นะคะ มหาชัยค่ะ450 บาทเท่านั้นจ้า ครบจบเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ จดชื่อมาให้แม่ค้าด้วยนะ ครบ5ต้นขึ้นไป แม่ค้าจัดส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทางนะคะ ไม่ถึง5 ขอค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะ ทั้งโอนและปลายทางเช่นเดียวกัน ขั้นต่ำขอ2ต้นขึ้นไปนะคะ แพ็คแบบตะกร้านะ ส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้ค่ะ แพ็คแบบตะกร้านะ น้องได้รับแสงสวยงามไหมคะ ได้รับแสงเต็มที่แม่ค้าแพ็คให้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็เซฟต้นไม้ให้อย่างดีที่สุดนะจ๊ะ นี่ จะมีไม้ประมาณนี้เลย ใครเห็นคลิปนี้แล้วสามารถโทรสั่งกับแม่ค้า โทรสอบถามได้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้แม่ค้าลงคลิปเดียวนะ จัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ สนใจต้นไหนทักสอบถามทักหากันได้ 0805194988 โทรได้แอดไลน์ได้ในเบอร์เดียวกันนะคะ ใครมีเฟซทักเฟซมีไลน์ทักไลน์ได้เลยจ้ะ ไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรมานะคะ โทรมาแต่อย่าลืมเด้อว่าเอาต้นไหนจดมาเนอะ เดี๋ยวคุยกันต่อไม่ได้นะคะ ลืมชื่อไม้เนาะ จ้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ